ประเทศไทยมีละครโขนหนังมานับร้อยๆปีแล้ว แต่ทำไมคนดูไทยจึงยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าที่ควร อย่าเชื่อนะ เป็นความเห็นของคนเดียว แต่ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ ถ้าคนดูไทยไม่เปลี่ยนแปลง ศิลปะหนังละครโขนก็จะไม่พัฒนาเหมือนกัน ในความรู้สึกน้องสืบนะครับ ปัญหาการแสดงเมืองไทยมีปัญหาใหญ่ๆ 2 ข้อ ข้อที่ 1 เข้าใจความหมายของการแสดงผิดหรือคลาดเคลื่อนยังไง ก็เข้าใจว่า acting แปลว่าการแสดง การแสดงมีนัยยะของความไม่จริง การเสแสร้งแกล้งทำ การปั้นหน้าปั้นตา การสร้างอารมณ์ไม่จริง ถ้าเข้าใจอย่างนี้ผิดแน่นอน เพราะว่า acting ไม่ได้แปลว่าการแสดง การเข้าใจการแสดงแบบนี้ทำให้ศิลปะการแสดงเมืองไทยไม่ไปไหนวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะอีกอันหนึ่งคือเข้าใจความหมายการแสดงคลาดเคลื่อน เหมือนจะถูกแต่ก็ผิด เหมือนจะผิดแต่ก็ถูก เช่น เข้าใจว่าการแสดงคือการถ่ายทอดอารมณ์ ความเจ็บปวด ความเป็นคนบ้า ความเป็นโรคจิต นั่นนี่สารพัดสารเพ acting ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ปัญหาใหญ่ๆ ข้อที่ 2 คือสมาธิผิดที่ เท่าที่จะสืบประสบการณ์มาในฐานะผู้กำกับในฐานะ acting coach ในฐานะนักแสดงก็พบว่าแทบทั้งหมดเลยสมาธิผิดที่ แทนที่จะสมาธิที่คนอื่นหรือสิ่งอื่น ซึ่งทำให้เกิดความจริง ก็ดันไปสมาธิที่ตัวเอง หรือแทนที่จะสมาธิที่ปัจจุบัน ก็สมาธิที่อดีต สมาธิที่อนาคต การอยู่ปัจจุบันเป็นปรัชญาสูงสุดของการแสดง ถ้าเราอยู่กับตัวเองเฟกทันที แต่ถ้าเราอยู่กับคนอื่นหรือสิ่งอื่น จริงทันที acting วัดที่จริงไม่ใช่ดี ดีเป็น subjective เป็นเรื่องส่วนบุคคล คนนี้บอกว่าดี อีกคนบอกว่าไม่ดี เพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้น เพราะเป็นอย่างนี้ ยังไงก็ไม่จบ แต่ถ้าจริง สากลเลย นี่คือสาเหตุที่ศิลปะการแสดงเมืองไทย วนอยู่อย่างนี้ไม่ไปไหนและไม่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ชม ถ้านักแสดงเล่นจริงเล่นถึงอารมณ์ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงกับคนดู แต่คนดูไทยส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้น ทุกคนเสพแต่เปลือกนอกเสพแต่อารมณ์ผิวเผินไม่ได้เสพความจริง นั่นทำให้ศิลปะการแสดงไม่ว่าหนังละครเวทีหรืออะไรก็ตามในประเทศนี้ ยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรและถ้านักแสดงเล่นจริงเล่นถึงนะครับ คนดูจะรู้สึกร่วมแล้วเปลี่ยนแปลงไป หลังจากอารมณ์เขาก็จะเกิดรอยหยักในสมอง แล้วก็เรียกร้องความ perfect ความจริงมากขึ้นและทำให้ละครโขนหนังในเมืองไทย พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง อย่าเชื่อนะสืบคิดก่อนใคร่ครวญก่อน สวัสดีครับ